ปริศนาการวางตัวของโบราณสถานแจ่งศรีภูมิที่พบว่าเอียงจากทิศตะวันออกไปทางทิศใต้ราว 2.5 องศาใกล้ได้รับคำตอบ เมื่อชยพลเอี่ยมสนธิและเสกสิทธิ์ล้อวิไลนักเรียนในโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์วมว.โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทดสอบผ่านการทำงานภาคสนามในสถานที่จริง ซึ่งตามตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่บันทึกว่าพญามังรายเริ่มขุดคูน้ำสร้างกำแพงเมืองที่ตำแหน่งนี้ โดยประยุกต์ใช้กล้องทีโอโดไลท์มาวัดมุมบนแจ่งศรีภูมิและวัดเงาแดดจากเงาที่สั้นที่สุดของวันมหาแกนทิศทั้ง 4 รวมถึงวิธี Indian Circle ซึ่งเป็นการวัดเงาแดด หาการวางผังตามอย่างวิธีโบราณ
อันนี้มันเป็นเชิงเทินด้านบนสุดเลยครับผมเป็นที่ที่เขาเอาไว้วางปืนใหญ่อะไรกันพวกนี้แหละครับผมก่อนหน้านี้แน่นอนครับผมพวกผมก็ได้ทำการวัดเงาแดดมาแล้วครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบพวกข้อผิดพลาดหรือว่าข้อเล็กๆน้อยๆที่ผมอาจจะยังไม่รู้ครับผมซึ่งวันนี้พอพวกผมได้มาทำตรงที่แจ่งศรีภูมิเนี่ยครับพวกผมก็ได้รับข้อแนะนำจากตัวของอาจารย์เองครับผม
นะครับ เรากำลังจะ วัดตำแหน่งของดาวเหนือนะครับ เทียบกับแนวกำแพงเมือง
การวัดเงาแดดและเล็งดาวเทียบกับตำแหน่งดาวเหนือตามการศึกษาโบราณดาราศาสตร์เป็นวิธีการที่เยาวชนทั้งคู่เรียนรู้แบบปฏิบัติการจากผู้เชี่ยวชาญจนได้ความรู้ว่าผังของแจ่งศรีภูมิอาจวางเอียงทิศอย่างมีนัยสำคัญมากกว่าจะเป็นความคลาดเคลื่อน เมื่อเทียบกับโบราณสถานหลายแห่งที่ผู้เชี่ยวชาญศึกษาพบว่าส่วนใหญ่วางทิศอิงตามคัมภีร์วาสตุศาสตร์ศิลปศาสตร์ที่เขียนในคัมภีร์ปุราณะและสังหิตาทำให้สถาปัตยกรรมโบราณมีความเชื่อมโยงกับระบบปฏิทินและความเชื่อแต่ละศาสนา โดยเฉพาะปฏิทินสุริยจันทรคติมักวางทิศกับดาวมงคล เช่นการวางทิศของปราสาทหินพนมรุ้งศาสนสถานฮินดูสัมพันธ์กับดาวรวงข้าวที่จะตกก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าหรือวันที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนสู่ราศีเมษ
ตอนแรกเนี่ยที่พวกผมคิดเนี่ยผมคิดว่าพวกผมเนี่ยจะประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องของดาราศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์เพื่อใช้ในการวัดหรือว่าการเล็งดาวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่มันมีมากกว่านั้นครับเนื่องจากว่าพวกผมต้องหาหลักฐานอ้างอิงแล้วก็แหล่งข้อมูลต่างๆซึ่งหลักฐานอ้างอิงข้อมูลเนี่ยมันต้องอ้างอิงในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมนะครับก็ทำให้พวกผมได้ศึกษาเรื่องลึกเข้าไปว่าล้านนาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีอะไรบ้าง
ในสายตาฉันนะตอนนี้เห็นอยู่ก็คือดาวหมีใหญ่ค่ะ คนล้านนาก็จะเรียกว่าดาวช้างหลวงนะคะ กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่บอกว่าถ้าเกิดว่าตั้งงวงขึ้นนะก็คือไปตลาดได้เช้าแล้วนะคะหันมาทางนี้ค่ะเป็นทิศตะวันออกนะคะ เพราะว่าเป็นไปตามข้อสันนิษฐานนะคะว่าการวางตัวของแจ่งศรีภูมิเนี่ยน่าจะสัมพันธ์กับดาวไถค่ะก็เลยรออยู่ซึ่งในเนี้ยจะเห็นชัดแล้วแต่ว่าทางนู้นเนี่ยเห็นหรือยังคะอาจารย์
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะเป็นไงคะ
ก็คือตอนตำแหน่งปัจจุบันเนี่ยดาวเขาไม่ใช่ดาวณตำแหน่งที่ตอนที่เขาอยู่เมื่อปีพ.ศ. 1839 ตอนที่พญามังรายสร้างเมืองเนาะ
อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ตำแหน่งปัจจุบันเนี่ยเราจะไปดูเครื่องโปรแกรม Stellarium นะว่าตอนที่ปีที่เขาสร้างเมืองเนี่ยดาวดวงนี้ขึ้นมาตรงกับแนวกำแพงเมือง ของเชียงใหม่หรือเปล่า
อื
ถ้าตรงกับทิศของแนวกำแพงเมืองเชียงใหม่ก็แสดงว่าเล็งทิศกับดาวดวงนี้จริงๆ
ม
การวางทิศของศาสนสถานโบราณต่อยอดมาจากการศึกษาของรองศาสตราจารย์สมัยยอดอิน บันทึกว่าเกี่ยวข้องกับความหลากหลายของฤดูกาลเกษตร โดยปฏิทินพัฒนาจากการสังเกตศาสนสถานที่สอดคล้องกับมุมทิศเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้า เป็นผลงานส่งมอบให้อาจารย์เชิดศักดิ์แซ่ลี้ศึกษาต่อ พบว่าศาสนสถานเก่าแก่แต่ละยุคของล้านนา มีการวางมุมทิศสอดคล้องกับมุมทิศของดาวบางดวงจนยืนยันได้ว่าการวางทิศของวัดโบราณล้านนา อิงกับตำแหน่งมุมทิศของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาวฤกษ์สำคัญ เช่นวัดพระธาตุดอยสุเทพที่วางผังจากการเล็งดาว สัมพันธ์กับการขึ้นตกของดาวมงกุฎเหนือ หรือทางเหนือเรียกดาวขอบด้ง พบหลักฐานในพับษาอักษรไทยลื้อเมืองเชียงตุงบันทึกว่า ฤกษ์ได้ 16 ตัวว่าวิสาขาฤกษ์เมืองชมพูนครดาวขอบด้ง หรือหมายถึงเป็นดาวอ้างอิงฤกษ์วิสาขะ และยังตรงกับคัมภีร์โหราศาสตร์ของหลวงวิสารดรุณกร ซึ่งล้านนาถือฤกษ์วิสาขะแบบเดียวกับเมียนมา แต่ฤกษ์วิสาขะภาคกลาง รับอิทธิพลจากขอม จึงใช้ดาวคันช่างเป็นดาวอ้างอิง
บางที่นะมีอิทธิพลของโบราณแต่บางที่กลับมีความแตกต่างนะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับชาติพันธุ์แล้วก็นิกายของศาสนาที่เข้ามานะอย่างของล้านนาที่เราไปศึกษานี่จะเป็นของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะแต่พอของพนมรุ้งอ่ะ มันก็มีความแตกต่างเพราะว่าพนมรุ้งเราพบว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับพนมรุ้งกลับเป็นดาวรวงข้าว ซึ่งเป็นดาวที่เป็นจุดอ้างอิงของวันเถลิงศกสงกรานต์นะคะ แต่ว่าพิมายนี่อีกแบบหนึ่ง พิมายนี่แปลว่าเราเจอว่าเป็นดาวกฤติกาหรือว่าดาวลูกไก่
แต่ละ กลุ่มของวัดเนี่ย มีการวางทิศที่เฉียงไปทางทิศเหนือบ้างทิศใต้บ้าง ท่านก็แบ่งกลุ่มไว้แล้วก็บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับ ชนชาติ เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในชนชาตินั้นเช่นพฤติกรรมการกินข้าวอย่างเงี้ย กินข้าวเหนียวกับกินข้าวเจ้าก็จะปลูกข้าวไม่เหมือนกัน ฉะนั้นการวางทิศของศาสนสถานเพื่อบอกว่าจะเมื่อไหร่จะปลูกข้าวเหนียวกับปลูกข้าวเจ้าก็ ไม่ตรงกัน
ช่วงอายุของผู้คนเห็นดาวขึ้นและตกที่ขอบฟ้าด้วยสายตาแทบไม่เคลื่อนจากตำแหน่งเดิม ต่างจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่เปลี่ยนตำแหน่งทุกวันทำให้การเล็งดาวเป็นวิธีการวางทิศที่แม่นยำและสำคัญมาแต่โบราณ ซึ่งงานวิจัยเกี่ยวกับปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ การวางทิศและประเพณี วิเคราะห์ได้ว่าวางจากกลุ่มดาวจักรราศีนักขัตฤกษ์ซึ่งใช้ในปฏิทินสุริยะจันทรคติ และหากศาสนสถานใดวางทิศด้วยการเล็งดาว สามารถใช้ตำแหน่งดาวไปคำนวณหาอายุของโบราณสถานนั้นได้ เทียบกับตำแหน่งดวงดาวปัจจุบัน ย้อนกลับไปยังปีที่มุมทิศของดวงดาว ตรงกับมุมทิศของศาสนสถานนั้น ย่อมเป็นประโยชน์กับโบราณสถานนับพันๆแห่งที่ยังไม่พบหลักฐานปีสร้างหรือวางผังครั้งแรกได้ อันเป็นประโยชน์กับการศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดี น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน